ขอมาอัปเดตโครงการบ้านสวนเกษตรริมเมืองซะหน่อยนะครับนะเป็นโครงการบ้านสวนแปลงเล็กขนาดหนึ่งไร่หนึ่งไร่ครึ่งประมาณนี้นะครับผมนะอ่าปัจจุบันก็น้ำไฟเข้าเรียบร้อยแล้วครับผมนะโฉนดออกก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมโอนได้เลยอ่าเราเปิดผ่อนนะครับผมเปิดผ่อนได้ตรงเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดการผ่อนนะ อดทนใจเย็นหน่อยเดี๋ยวผมพูดรายละเอียดการผ่อนท้ายคลิปแต่ว่าเอาเป็นว่าเนื้อหาเรามาชมกันก่อนว่ามันอยู่กี่ไร่อยู่ที่ไหนขายเท่าไหร่ดีกว่านะเอาเป็นหลักๆเดี๋ยวบางมีบางคนใจร้อนนะครับผมอ่ะอันเนี้ยอยู่ที่ตำบลบ้านสระนะครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะแปลงละไร่นู่นๆพร้อมบ้าน นะหลังนะสีครีมหลังนั้นน่ะคือเป็นหลังที่หลุดจองนะครับผมนะส่วนหลังนี้ไม่อันนี้ขายแล้วนะสองไร่เอออันนู้นไร่ครึ่ง อ่าก็ขายแล้วเออแต่ว่าไม่ต้องห่วงไอเราไม่ได้มาชมว่าให้ขายแล้วอะไรไงเรามาอัปเดตนะอันนั้นหลุดจองนะสวยๆเลยหลังนั้นสีครีมนะครับผมหนึ่งไร่ เป็นบ้านพร้อมอยู่เหมือนกันนะเป็นบ้านสวนเลยมีสระแบบเนี้ยเนี่ยมีสระ นะมีสระมีร่องสวนเล็กๆปลูกผลไม้ผสมประมาณห้าชนิดนะกล้วยมะม่วงมะพร้าวฝรั่งนะประมาณนี้เนาะอ่าก็ปลูกคล้ายๆเดียวกันนะพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายๆลูกเต๋า อ่ายาวๆหน่อยอาจจะเป็นพื้นผ้านิดๆหนึ่งแต่ทรงสวยเนาะหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นหลังนั้น หนึ่งห้องนอนใหญ่แล้วก็มีหนึ่งห้องเล็กจะทำเป็นห้องพระก็ได้หรือจะทำเป็นห้องนอนเล็กก็ได้ห้องน้ำแยกออกมาเนาะ ใครสนใจก็อยากจะมาผ่อนก็ลอง เอ่อก็ลองมาชมได้นะครับผมหรือจองเพิ่งหลุดจองมานะครับนะแต่หลักๆพามาชมความสวยเออพามาชมความสวยก่อนมาอัปเดตอย่างหลังนี้สวยมากนะ อ่าด้านข้างเนี่ยมันด้านข้างมันเป็นวิวทุ่งนาไงครับเนาะคือให้อารมณ์เหมือนใครอยากมาพักผ่อนจริงๆนะเอาแบบไม่ต้องติดกันมากนะบ้านไม่ต้องติดกันมากไม่ต้องมีหลายหลังมาก อันนี้โอเคตอบโจทย์ส่วนเรื่องสาธารณูปโภคก็ก็อัปเดตใหม่ก็ติดให้ไม่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมนะไฟฟ้าก็เดินผ่านหน้าแปลงทุกแปลงเรียบร้อยแล้วเขาครบแล้วครับ เรื่องน้ำก็น้ำไหลนะน้ำไหลไฟติดว่างั้นเถอะพร้อมพร้อมอยู่เลยทำพร้อมอยู่นะอ่าด้านหน้าก็จะเป็นคลองสาธารณะ ก็จะเป็นคลองน้ำทิ้งนะเป็นทางระบายน้ำนะครับผมนะช่วงหน้าฝนช่วงหน้าน้ำก็น้ำไหลค่อนข้างง่ายไหลสะดวกค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขตสุพรรณ เขตอู่ข้าวอู่น้ำอยู่แล้วนะครับนะดินค่อนข้างดี ดินทำนานี่ดินดีเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ เห็นเสาไฟไหม น่ะเราลงมาจากถนนลาดยางก็ฝั่งนี้ครับเนี่ยเราออกไปตรงนี้เลี้ยวขวาไปสองร้อยเมตรเราก็เจอถนนลาดยางแล้วครับนะจะเป็นร้านค้าร้านขายร้านข้าวก็จะอยู่ฝั่งนู้นบ้านเรือนก็จะกระจุกกันเยอะๆก็อยู่ฝั่งถนนลาดยางครับผมเราลงมาประมาณสักสองร้อยเมตรนิดนึงนะมาเอาความร่มรื่นมาเอาความสงบ ก็ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ลองติดต่อมาได้นะครับนะ คือ ที่ดินเปล่าอ่ะโครงการด้านข้างก็เปิดใหม่ นั่นน่ะเห็นไหมครับที่ดินเปล่าโครงการข้างๆก็เปิดใหม่ อ่าเท่าที่รู้สึกจะเปิดมาประมาณ สามสี่ แปลงรู้สึกจะจองเกือบหมดแล้วนะเหลือแปลงเดียว นะครับนะเหลือแปลงเดียวจองกันมาไวมากนะตรงประมาณศาลาแล้วก็ปักธงอะเนาะ ก็จะเป็นสระเป็นสวนเหมือนกันแพทเทิร์นเดียวกันนะเป็นโครงการบ้านสวนเกษตรริมเมืองเหมือนกันจะเปิดอีกเฟสหนึ่งเนาะก็ท่านก็ลองมาเดินมาดูแบบบ้านเลยอ่ะเนี่ยจบเลยเพราะว่าบ้านที่สร้างในโครงการคือเป็นแบบบ้านของเอ่อทางช่างช่างของโครงการ อย่างหลังนี้ก็สวย หลังนี้คือสีสีออกเทาๆหน่อยเนาะหลังคาสีน้ำเงิน นะใครชอบสไตล์แบบไหนลองเข้าไปดูในบ้านลองเข้าไปดูรูปแบบบ้านลองเดินวนไม่ว่าจะเป็นหลังนี้หรือว่าหลังนู้นหนึ่งไร่ครึ่งก็สวยนะหลังสีเขียวก็จะมี terrace จุดเด่นของหลังสีเขียวก็จะมี terrace ยกค่อนข้างขึ้นมาสูงนิดนึงนะแต่จะมีไอชั้นบนอ่ะมันคล้ายๆชั้นลอยอยู่ด้านข้างเนาะทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้าน เนาะเออหรือว่าถ้าใครแบบชอบแบบเรียบๆก็ หลังสีครีมที่หลุดจองมาก็ลองดูนะครับลองมาเลือกชมได้เลยอ่าลองมาเดินช็อปได้เลยเนาะแล้วสั่งสร้างได้เลย อ่าวิวสวยนะวิวสวย ด้านข้างด้านรอบก็โอเคเลยเนาะ นี่ด้านรอบก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ครับผม เนาะช่วงเย็นๆค่ำๆก็เนี้ย ช่วงทุ่งนาเขียวๆก็ ดูแล้วเพลินดีนะ เหมือนไม่ต้องเหมือนไม่ต้องมาคิดอะไรมากอ่ะเหมือนสมองมันจะโล่งๆเนาะถ้ามีบ้านแบบวิวเนี้ย แบบธรรมชาติแบบนี้ก็โอเคนะอยู่กันแบบ ไม่ไม่เยอะนะไม่ติดกันมาก อ่าแล้วเป็นบรรยากาศขอให้มันมีทางลมผ่านให้มันโปร่งๆหน่อยก็โอเค นะครับ เอ่อเรื่องการผ่อนนะครับเรื่องการผ่อนคือแปลงนี้คือเปิดให้ผ่อนตรงนะแต่ว่าผ่อนตรงกับเจ้าของเลยนะครับในระยะเวลาแค่หนึ่งปีนะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะ หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งปีมันก็ตกแค่แสนเดียวนะถ้าเกิดว่าพร้อมบ้านมันก็ล้านกว่าใช่ไหมมันไม่มันมันไม่ cover กันอยู่แล้วเนาะอันนี้คืออย่างนี้คือให้เปิดผ่อนเนี่ยเพื่อที่ว่าในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้ไปหาแหล่งเงินทุนครับผมนะถ้าท่านมีท่านติดต่อได้ก็ เอาเลยครับท่านสะดวกตรงไหนแต่ถ้าท่านไม่มีนะถ้าท่านไม่มีเวลาด้วยไม่มีแหล่งเงินทุนด้วยทางเราก็ยินดีประสานให้ในระยะเวลาหนึ่งปีเราอะประสานให้จบครับผมนะพร้อมยื่นกู้ได้นะก็ขอแค่อย่างเดียวนะเอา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 เป็นว่าเรื่องยื่นกู้อะถ้าเกิดว่ามีก็โอเคแต่ถ้าท่านไม่มีเราก็ cover ทำให้จบประสานให้จบว่างั้นเถอะ เพียงแค่ว่าท่านมาชมที่ก่อนแค่นั้นเองนะก่อนที่จะดำเนินการเรื่องการกู้ก่อนที่จะถามว่าเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะต้องมีอะไรมีสำเนาอะไรผมว่าอย่างแรกเลยที่เราควรทำคือเรามาชมที่ก่อน ให้ ให้รู้สึกว่าถามใจก่อน ถามใจก่อนว่าชอบไหมถ้าชอบขั้นตอนต่อไปค่อยเกิดจะดีกว่าครับเพราะผมมองว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเราก็มาเตรียมเอกสารเลยเหมือนเหมือนเราจะเหมือนเราเตรียมเอกสารเลยเกิดคุณผู้ชม ที่มาชมบ้านไม่ชอบอ้าวเราก็เตรียมกันเก้อเลยใช่ไหมผมว่าเอางี้ขั้นตอนแรก มาชมก่อนเอาแบบให้ชอบทำเลชอบ location นะชอบแปลงเออตกลงราคาอะไรเรียบร้อยเรื่องเอกสารก็ดำเนินขั้นตอนต่อไปอันนี้จะผมว่าน่าจะโอเคกับทั้งสองฝ่ายนะ ก็จะได้ไม่เดือดร้อนทาง โครงการด้วยนะครับผมนะที่ว่าจะต้องจัดเตรียมเอกสารให้ก่อนทุกคนมันจะเดือดร้อนเนาะเราก็มาชมที่ก่อน ชอบก่อนถ้าชอบค่อยว่ากันเอางั้นเลยนะครับนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมนะอยู่บนหลังคาเนี่ย นะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่โทรนัดชมก่อนนะ ขอนัดล่วงหน้าหน่อยนิดนึง บางท่านชอบมาเลยนะแล้วเรามาไม่ทันนะมันก็อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลอาจจะ บริการได้ไม่เต็มที่นะถ้าไงก็โทรนัดก่อนนะครับผมเนาะเบอร์เบอร์เบอร์ตามด้านบนเลยนะสำหรับวันนี้ผมยศเหยี่ยวที่ดินก็ต้องขอลาไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมจนจบเลยนะชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยชอบหลังไหนเป็นพิเศษ นะผมถามหน่อยว่าสามหลังเนี่ย ระหว่างหลังสี หลังสีเทา หลังสีเขียว แล้วก็หลังสีครีม คุณผู้ชมชอบหลังไหนมากที่สุดเนาะเทาเขียวครีม ใครชอบหลังไหนลองคอมเมนต์ให้หน่อยอ่าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคา ผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า